ไปชมเจ้าตัว BYD Yangwang อาร์ วัน รถ Off Road ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD กันครับ เปิดตัววันที่ ห้า มกราคมที่ถึงนี้แล้วด้วย ที่ผ่านมาได้มีการปล่อยภาพ teaser อย่างเป็นทางการของเจ้าตัว อาร์ วัน ที่เป็นรถ Off Road คันนี้ออกมาแล้วเนาะ แล้วก็คันนี้จะถูกผลิตภายใต้แบรนด์ BYD วันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ Yangwang Auto แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับ high-end ของ BYD เปิดตัวโลโก้แบรนด์อย่างเป็นทางการ เพิ่งเปิดตัวไปเท่านั้นเองครับ โลโก้มีความหมายถึงสายฟ้าเปรียบเสมือนรถยนต์ไฟฟ้า ก่อนที่จะมาเปิดตัวที่ ห้า มกราคมที่จะถึงนี้ในต่างประเทศก็มีการทดสอบวิ่งลายพรางคันนี้กันมาแล้วด้วย ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเราไปดูการออกแบบคันนี้ดีกว่าครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมแถบไฟที่เป็นแบบพิกเซลล้ำหน้ามากกว่ารถปัจจุบันมากเลยครับ ทำให้นึกถึงรถหนึ่งรุ่นเลยนะที่มาโชว์ไทยปีที่แล้วก็คือ Hyundai Ioniq ห้า มีการออกแบบไฟที่เป็นพิกเซลเหมือนกัน แต่คันนี้ทำให้ดูหรูหราและก็แพงกว่ามากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่ารถใหญ่ๆ อย่างทรงออฟโรดจะทำให้รถดูแพงได้ขนาดนี้ ด้านข้างเราจะเห็นว่าแบ่งเป็นสีคนละครึ่งเลยนะ ระหว่างสีตัวถังกับสีหลังคา และยังได้ที่เปิดประตูแบบซ่อนมาด้วย ด้านบนนะครับหลังคาไม่ใช่หลังคากระจก แล้วก็ยังมีไฟถึง สาม จุด แล้วก็มีแหลกหลังคาพร้อมกับครีบฉลาม ด้านท้ายนี่ยังเจ๋งนะครับ ล้อที่ติดอยู่ก็มีส่วนที่คาดกันทำให้เป็นสีสามอันเลยครับ รวมถึงจุดเด่นคือไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แบบพิกเซล อันนี้นี่ดีไซน์เต็มสิบให้ร้อยเลยครับ และชุดแต่งด้านท้ายก็ล้อตามด้านหน้ามาด้วย มีการตัดด้วยสีขาว รถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามพรีเมียมสุดๆ ประธาน BYD ได้กล่าวว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ประเทศจีนพวกเขาเนี่ยจะมีการเปิดตัวแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ถึง สอง แบรนด์เลยครับ หนึ่งในนั้นจะใช้ชื่อว่ายางวัง หรือว่าหลายๆคนอาจจะใช้ว่ายางหว่างหรือเปล่านะ อ่า อีกแบรนด์จะเป็นรถยนต์ในระดับ Professional แล้วก็ Personal จะครอบคลุมทั้งรถครอบครัวแล้วก็รถยนต์หรูเลยครับ BYD ถือว่าเป็นแบรนด์ที่พัฒนาได้ก้าวไกลและก็สุดยอดมากในตลาดโลกนะครับ คันนี้เป็น อาร์ วัน รถออฟโรดจะเปิดตัวที่จีนวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ วันนี้ก็น่าจะพาชมให้เพื่อนๆได้เห็นว่า BYD มีดีอะไรบ้าง อย่างน้อยในต่างประเทศเราก็จะได้เห็นว่ามีรถออฟโรดอีกรุ่นหนึ่งแล้วครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ